แม่ สาวคำล่ากำลังมาบ่ กำลังถ่ายต่อจน เข้าไปในเข้าไปใน ไล่สด
ก็ยัง เจ้า ก็มีแม่
ยากำลังพอนะ เอาทอดสด ไล่สด
ยังใหม่มา
นะ นี่อัน กำลังแปลกระทงดู แปลกกำลังจะแต่งกันนี่อ่ะแต่งกันเนี่ยแต่งเนี่ย
โอ้ถ้าใหญ่แน่ก็ ค่อยคอเนี่ย
แช่มเป็นคนแต่งก็โบครับ การตั้งกันต่อ ตั้งกันเป็นคนแต่ง อยู่ พูกกับมากะเด้อมาเอาหา มาตลาดบุญ หมูยกก็ยกไปตามสบายเลยเดี๋ยวดู เดี๋ยวนี้หมูเนี่ยกันเนี่ยแต่ดู ต้องไปเจ้ามาเลยเดี๋ยวนี้นะ
ถามกันไกลกับไอ้ ชาย
เออ
ไม่อยาก ไปตองลูกเปิ้ลแม่ไปตอง เขาไปเราก็ไปสองก็แหวกตัว
สด งานลอยกระทงบ้านเฮา กำลังเตรียมงานถ่ายทอดสดอยู่ กำลัง โอ้โห ช่วยกันแต๊เลยบ้านเฮาเนี่ย ของหมวดสลาบุญกันนี่ อันนี้ โอ้ ขมักเขม้นกันขนาดนักเลยเนี่ย ช่วยกัน ตั้งนี้ก็ ขนาดคนเฒ่าคนแก่ยังเสียบดอกอยู่เลยดูเนาะ เอาดู คนเฒ่าคนแก่เสียบดอกเสียบหยังอยู่ ช่วยกันหมดกู้คนน่ะ พร้อมสามัคคีกันหมดละ เนาะ พอคนเฒ่าคนแก่ปุ๊บ แม่อุ้ยแม่หยังก็มาช่วยกันหมดเนาะ เนาะ โอ้ ดู นี่สมัยงามนี่เหรอ ถ่ายทอดสด ยายเอ้ย ยายเอ้ยก็มากินข้าวกินน้ำเลย แล้วก็มากินข้าวกินน้ำด้วย
คนหอยก็หายแซ่บ
กำลังถ่ายทอดสดอยู่ งานลอยกระทงบ้านเฮา วันนี้ครับ อย่างก็ขนมเส้นน้ำเงี้ยว นี่แม่ครัวใหญ่นี่
ปกสี่ ปกสี่
ปกสี่
ปกสี่
ใส่น้ำยาก่อน พอละ สีส้ม
ไป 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 มันจะพูดดิ บ้านหัวมันจะไม่เปิด
หม่อน ใจหม่อนนะบ่ <laughs> โอ้โห แม่กะ นี่ก็ตำส้มด้วยดู โอ้โห ดูงานถ่ายทอดสด แม่น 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 ได้ ได้ ได้เยอะ
ได้อย่างก็
เอ๊ะ บัง กำลังถ่ายทอดสด
ถ่ายไอ้นี่ว่ามันเหลือนิดเดียว
เออ ได้ ได้ เดี๋ยวได้ เออ นี่ ได้ ได้ หมวดสลาบุญกำลังถ่ายทอดสด เอา ยายเนียมก็มาเด้อ เอา ยายเนียมก็มาช่วย ใส่น้ำเลย สูบปะ สูบปะ สูบใส่น้ำก่อน เนี่ยงามผ่องดู
เออ มันใส่คอ มันใส่คอเหรอ ปากห้อย
นี่ตั้งหาง ตั้งท้าย
ใส่ตั้งหลัง
นี่
เอาเนี่ยใช้ด้วย
ห้อยตั้งหลังแค่สองฟอง ฟองหน่อย
ตกแต่งกระทงยังไม่ได้ตกแต่งจ้ะ กำลังถ่ายทอดสดงานลอยกระทงบ้านแม่จว้าใต้ กลุ่ม 2 กลุ่มสลาบุญ พูดหรือมาวะพูดอ่ะ
เอาใส่เอ็มสักยอด
กำลังสดอยู่นี่นะ
แข็งกันบ่เอาไม่ค่อยเนี่ย ข้างอ่ะ มันเป็นเพื่อนกันนั่นตุ้งมันเป็น
เขาเลิกเถียงอยู่ด้วยเถียงยาวสบายสบายสองคนนั่นน่ะ
ลุงมัน
คนตุ้งเอาเลย
เนี่ยพอแล้วแล้วนะ ลูกพี่ออกโรงทุกวันเลยพอแล้วแล้วอ่ะ อันนี้ใช้ไปซื้อพริกแห้งได้นะโบ
ใจซื้อพริกแห้งได้เหรอ ลูกจะแหวงกันมาดู เดี๋ยวนี้ถ่ายทอดสด
ก็เปิดเจ้าเบิกมา
ก็น่ากะครูไทยแล้วแต่เราเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไล่สดละไล่สดละ ไล่สดก็มัน กำลังงามน่ะ ลูกสาวก็แม่กล้ากันแล้วโอ้โหคำมันก็ไม่ยากขนาดนั้นเอาฟ้องคนดู โบ้แฮมโอ้โห เต็มที่เลย ไล่สดกัน เดี๋ยวดิ งามก็นี่โอ้ของสลาบุญนี่งาม
ป้าแบ่งดอกใหญ่ เก็บมาได้มัด
นี่บะเขือพวงนะนี่ แน่นอนนะบะเขือพวงนี่นะ ช่วยกันเต็มที่เลยดู โอ้คุณนะ เขามาคอมเมนต์ขนาดนักกระทงกันนะวันนี้ปีนี้นะ เขาคาดใครได้ที่หนึ่งนะแต่ถ้าเบา ได้ที่สองเลยนี้โอ้โห นักปีนี้นะ
เอาเป็นไฮไลท์ คนห้ออ่ะยากเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ที่นี่นะครับ
ตั้งใจทำแต่ปีนี้นะโอ้ ขนาดนั้น
ลู่มืดเหรอ
ได้
ลู่มืดเหรอ
นี่ก็มืดกัน ถ่ายทอดสดงาน แห่กระทงอ่ะ กำลังจะเริ่มขบวนเนี่ย ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดงานนี่อ่ะ งานลอยกระทง เนาะอาทิตย์เมาขนาดนั้นเนาะ อาทิตย์เนี่ยนาเลมาแล้วนะเนี่ย เมา เมาเนี่ย กะเราบ้านเนี่ยนะ พอเด็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวกำลังเมากันแล้วนะ เดี๋ยวหลานนะ หลานแล้วเมา กระทงนี่ สร้างด้วยใจเลยทุกคนเนี่ยโอ้งามขนาดนั้นเลย เอาหมดสลาบุญเนี่ย
รถมา รถมา
อันนั้นถ่ายทอดสดอัน กระทงบ้านเฮาอ่ะ โอ้ งานประเพณีลอยกระทงบ้านเฮากะม่วนขนาดนั้นเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังหมดสลาบุญกำลังออกมานี่ หมดสลาบุญกำลังออกมานี่เนาะ
ถ้าแบบพูดว่าขี้เหล้าเนาะ
นี่ศาลาตั้งเนี่ย
ต้องรถไถสองอันนี้
เนี่ยงามขนาดนั้นน่ะ ขบวนกัน นี่หมวดเดียวนะเนี่ย สลาแดนดูมาตัวเดี๋ยวโอ้ย
เต็มที่
มาวันบนนะดู เต็มเลย มาเดี๋ยวนี้เขาถ่ายทอดสดถึงตัวเฟซบุ๊กเขา เดี๋ยวขอเปิดคอเขาไล่ดู ยังเลี้ยงยังลำมงอยู่ดูโอ้ยขนาดนี้ละโอ้ภูมิใจ ดู ยายเกดยายเลี้ยง มาเดียวกันแล้วถึงหน้าบ้านสลาบุญอยู่โอ้กำลัง ม่วนอยู่ม่วนอยู่อยู่ ดูม่วน ดู โอ้ดูเด็กน้อยน้อยก็เต้นดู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  เดี๋ยวเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดอยู่ ดูทุกคนเนี่ยโตเต็มที่เลยนี่นะโอ้ม่วนกันม่วนกันทุกคนเต็มที่ ถ่ายทอดสดไปไล่ไปหางเขาคนอื่นไปดูเนี่ย ได้ ในกลุ่ม
พี่เอาไหนเนี่ย